เอ็นดูพ่อเวียร์ฝึกให้น้องวิลินเซลฟี่ โอ้โห มุมนี้ถอดกันมาเป๊ะ เห่อลูกสุดๆไปเลยจ้า สำหรับคุณพ่อป้ายแดง เวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศ หลังจากที่ภรรยาสุดที่รักวิกกี้พีมนยา ให้กำเนิดลูกสาวคนแรกน้องวิลิน เมื่อวันที่ 19 ธันวา 65 ที่ผ่านมา ตอนนี้สามคนพ่อแม่ก็ได้กลับมาอยู่ที่บ้านหลังโต กลางกรุงที่เพิ่งซื้อเป็นเรือนหอนั่นเอง โดยทุกวันหนุ่มเวียร์ก็คอยช่วยภรรยาวิกกี้เลี้ยงลูกสาวเป็นอย่างดี อย่างล่าสุดก็ได้อวดภาพความน่ารักของน้องวิลินให้แฟนๆได้ติดตาม ในอินสตาแกรมพร้อมระบุว่า ป๊ามี๊สอนให้วิลินฝึกเซลฟี่ พอได้ไหมคะ น่ารักจริงๆ ลูกพ่อลูกแม่ ขณะที่หม่ามี๊วิกกี้ก็ได้แชร์คลิปน่ารักน่ารักโมเมนต์สองพ่อลูก พร้อมแคปชั่นว่า พวกเราแวบมาส่งความคิดถึงทุกๆคนครับ พบกันเร็วๆนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ